โอเค พี่น้องสวัสดีจ้า อันมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าหลานสิมาเด้แต่ว่าฮู้ว่าหลานสิมาแต่ว่าของฝากนี่หนึ่งสองสามสี่กล่องแล้วอันนี้อยู่ที่เป็นของหลานนี่ล่ะคือ เขาส่งมารับทางพี่แล้วธรรมดาแล้วก็จะส่งไปบ้านไผ่โอ้ขอนแก่นอันนี้ส่งมาทางพี่แล้วหลานสิมาก็สิจักสิเป็นช่วงไหนก็สิเป็นคำคำคำพุ่นล่ะคือพ่อกับแม่เขาก็สิมานำมาเบิดล่ะตายายหมู่นั่นก็มา เพราะว่ามื้อนี้สิมีก็สิเลี้ยงเด็กน้อยให้เขากำลังก็จัดเก้าอี้เก้าหยังอยู่ทางโดมใหญ่พุ่นล่ะตั้งเวทีไว้หยังพร้อมเรียบร้อยมีอันซื้อบัตรเข้ากลุ่มพร้อมเด้ออาจารย์บ่ได้เบิ่งเด้ <coughs> นี่จักว่ากล่องกล่องอีหยังบ่กล่องน้อยๆใหญ่ๆอันนี้สิเป็นขนมมาสั่นหลังขวกๆคือ <laughs> ขวกๆมาในแถวร้านเอ้ยให้ได้ยาได้กินน้ำแน่ขนมนี่บ่ได้กินขนมได้นี่หลานบ่มา ลูกก็สิมาลูกก็บ่ได้อยู่ซื่อๆไปกรุงเทพมาก็ไปจัดบ้านจัดหยัง แล้วก็จังสิมาพี่ก็สิเด็กทางพี่ให้เด็กน้อยจัดโต๊ะจัดหยังไว้ท่าเมียนสิ่งเมียนของทางห้องชุดห้องหยังก็เขาก็ซอยกันเฮ็ดดีอยู่ดอกเรียบร้อยเขาวน้ำซ้ำปลา <coughs> โอ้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 ลูกยากยากคุณเจ้าบังข่อยลูกรถ
อะ ลูกยากก็สิไปไสคะ
เออซ้ำสร้าง
อะสิไปเบิ่งสถานที่บ่คะ
อ่าจะไปเบิ่งเด็กน้อยมันจัดนี่แม่
โอ
จัดโต๊ะจัดหยังพี่น้องเอ้
้ อะปะปะปะสิพาไปเบิ่ง
ยมาเบิ่ง เจ้า อันสะออนชื่นชมน้ำข่อยเนี่ยเด้อ
มื้อนี้สิมี
ชื่นชมแน่มื้อนี้
ไลฟ์แถมกลุ่มปิดให้เบิ่งเด้อค่ะไผเข้ากลุ่ม
มื้ออือ เออ ได้ยินว่าสั่งสั่นล่ะชีวิตแล้วว่าแถมกลุ่มปิดให้เบิ่งเด้เพิ่นว่า
เพราะว่าเห็น boysirichai โพสต์ล่ะค่ะ
อืมลูกเต้าก็หลายบ่
เอ้ารถไผออกไปเบิดแล้วรถคันนี้คือบ่ถอยนี่
อันเก่งข่อยมันบ่เป็นหยังนี่เก่งข่อยบ่เป็นหยังจอดไว้นี่ล่ะบ่เสี่ยงไผ
นั่นนะ
อ้าโธ่
บุ เมนูอะไรคะวันนี้แม่
เอาให้ถามนะสิเฮ็ดเมนูหยังเจ้าก็จัดโต๊ะเต็มอยู่แท้เบ้าแม่ว่ารับเลยว่ะคุณต้อยจะทำอะไรคะต้อย เจ้าสิเฮ็ดหยังนี่
อ่านงานเลี้ยง
นี่
เขาจะมีงานเลี้ยงงาน
สิกินหยังบัดนี้
ฉลองเดี๋ยวไปเนื้อย่าง
นี่แต่กี้คือว่าสิสั่งบุฟเฟ่ต์ก้อยมาตั้ง
เปลี่ยนแผนใหม่เปลี่ยนแผนใหม่ก็เลยเอาเนื้อย่างแทนตอนแรกจะเอาบุฟเฟ่ต์นั่นแหละบัดนี้เปลี่ยนแผนใหม่
นั่นล่ะ ผู้อยู่เฮียน
ก็เลยอยากให้กินเนื้อ
บุฟเฟ่ต์คือเก่า
ผู้อยู่เฮียนบ่รู้เรื่องรู้ราวหยังนอนอย่างเดียว
บ่ บุฟเฟ่ต์คือเก่าแต่ว่าบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ
เออเออบุฟเฟ่ต์หมูกระทะเออแมนบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ
บุฟเฟ่ต์คือเก่าแต่หมูกระทะ
แมนบุฟเฟ่ต์คือเก่ามาตักเอาพี่น้องบุฟเฟ่ต์ตักเอา
บุฟเฟ่ต์ตักเอากินบ่ได้นั่ง
นอนบ่รู้เรื่องเลยแม่นบ่นี่
บ่เปลี่ยนแบบใดบ่รู้เรื่องเลย เห็นหมู่เจ้าขนของมาเดี๋ยวข่อยว่าเอ้ามันสิมาเฮ็ดอีหยังขนรถออกไปเบิด
เอองาน
ข่อยละแล่นตั้งแต่น้ำน้ำข่อยใจสิขาด
บ่ไหล
น้ำบ่ไหล
น้ำบ่ไหลข่อยใจสิขาดข่อยแล่นแต่น้ำน้ำสามมื้อแล้ว
แม่สิขึ้นฮ้านบ่คะมื้อนี้
บ่
มาได้คืนอยู่
บ่คืนคือไปหยังหั่น
ได้ขึ้นอยู่เด้ ขึ้นเปิดงานเนาะ
บ่แล้ว
เนี่ยอ่า
บ่คืนจ้า
จำจำลองฮ้านคืออันนี้เลยเด้อนี่จำลองฮ้านคือออกงานเลยเด้ค่ะ แบบมินิแบบมินิ
มีหมอลำมีมีมีหมอลำเลยค่ะมาเลี้ยง
แบบมินิ ออดิชั่นได้เลยนี่
เอออืมมีหมอลำมีเวทีมีไฟแสงสีพร้อมเรียบร้อยจ้า
แม่นมีไฟแสงสีเสียงเรียบร้อย
อืม มันมีผู้ชายจะคนบ่ล่ะปีหน้ากูว่าสิเอาผู้ชายดิ
อะแม่เอิ้นคนเข้ากลุ่มแหน่เอิ้นคนเข้ากลุ่มปิดแหน่มื้อนี้มันสิมีพิเศษหยังแหน่มื้อนี้
โอ้จ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเขากลุ่มปิดเด้อมื้อนี้มีพิเศษ แถม แถมให้วันที่แปดจ้ะ
วันที่วันที่แปดนี่ก็เบิ่งปกติแม่นบ่ค่ะ
เออวันที่แปดก็เบิ่งปกติแต่มื้อมื้อนี้เป็นมื้อแถมดิ
แถม
จ้ะมื้อนี้เป็นมื้อแถมให้ FC ให้แฟนคลับแฟนเพลงทุกคนได้เบิ่ง
กินหน่อไม้แล้วยังคะ
ฮะ
แกงมื้อคืนนี่
กินไป
มันมันผิดปกติเด้ตแต่ซุปีได้กินแล้วเด้ปีนี้บ่ทันได้กิน
เอามื้อคืนเขาแกงอยู่เด้
แต่มันเป็นจังไดมัน ดับแนวบ่แล้วติเฮ็ดจังใดมันเป็นจังใด
มันเพิ่งเริ่มต้นค่ะ
ติ
มันเพิ่งเริ่มต้น
เอาลูกก็มากินซุปน้องไม่สมบ่จ้า น้องไม่สมได้คู่หนึงเด้อ
อ้าเออ
มามาพี่น้องเอ้ย
เออ เอาขอบคุณนะพี่น้องขอบคุณนะค่ะขอบคุณนี่มือฮื้อแล้วเด้นี่วันที่แปดสอง
ซื้อบัตรเขากลุ่มเขากลุ่มเขากลุ่ม อันมื้อนี้เป็นมื้อแถม
วันนี้มีแถมค่ะ
เอาวันนี้มีแถมด้วย
มีแถม
จ้าแถมอันนี้เลยจ้า
วันนี้เลี้ยง
วันที่แปดคือก็ดูตามปกติ เบิ่งตามปกติได้ค่ะ วันที่แปด
แต่วันนี้วันพิเศษหน่อย
จ้ามื้อนี้วันพิเศษแน่จักหน่อย
โอเค
หลานก็มาเด้
กดลิงก์ที่ปักหมุดที่แคปชั่นได้เลยนะคะ
นะคะ